อ่าวันนี้หทัยจัดให้อีกแล้วครับ กับชุดตีเหยื่อปลอมครับ เอาใจสายลุยนะครับ จากค่าย วี แบส ครับ เซตนี้ผมบอกได้เลยว่าดูเผินๆนึกว่าชุดละ สองหมื่น กว่านะครับ เรียกได้ว่าออปชั่นนี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ ตรงคอนเซปต์ร้านหทัยครับ ใช้ดีอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเท่ด้วยนะครับ ใช้ดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องเท่ด้วยครับ กับชุดโปรโมชั่นปีใหม่นะครับ ปีใหม่นะครับ จัดชุดโปรเดือดๆให้นะครับ เผื่อว่าใครที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองสักหนึ่งชุดนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการลุยงานต่อไปนะครับนะซื้อเบ็ดตกปลาก็ยังดีกว่าไปกินเหล้าหมดนะครับอ้าวมาเรามาเริ่มกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นคันตัวใหม่นะครับ จาก วี แบส ครับ เจ้า วี แบส Fino วี สอง ดูดีไซน์นึกว่าถือไดว่าบาซอนคันละ สี่ห้าพัน มานะครับ blank เป็น Toray Japan ครับ มี สอง ความยาว หก ฟุต หก กับ เจ็ด ฟุตนะครับ จับคู่กับรอก Pro Hunter ครับ ตัวคาราเมติกนะครับ ผมเรียกมันว่ารอก Pro Hunter แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเรียกง่ายดีนะครับ เก้า ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มครับ มาพร้อมกับซีลยางกันน้ำเข้าทุกจุดนะครับ เสียงลั่นๆนะครับ ดีไซน์เหมือนชิมาโน่แวนควิกนะครับ ใส่แขนคู่มาให้แล้ว ความจริงชุดแต่งอย่างเดียวนี่ก็ล่อไปเป็นพันแล้วนะครับ ใส่แขนคู่มาให้ แถมเสากันล้มให้เรียบร้อยนะครับ ครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ โคตรเดือด โคตรเดือด เรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันจริงๆชุดนี้นะครับนะมี หก ฟุต หก กับ เจ็ด ฟุตนะครับ ชุด หก ฟุต หก ผมจะใส่คู่กับรอกเบอร์ สองพัน นะครับ มันจะได้ไม่ดูรอกใหญ่จนเกินไปนะครับ รอกเบอร์ สองพัน นะครับ ถ้าตีเป็นพวกรอกไดว่ารอกชิมาโน่ก็ประมาณรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย นั่นแหละนะครับขนาดกำลังดีครับ น้ำหนักเบา ดีไซน์สวย ออปชั่นแน่นนะโหไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วอ่ะชุดนี้นะครับอ่านี่จัดโปรราคาตามนี้มีทั้งหมดแค่อย่างละ ยี่สิบ ชุดเท่านั้นนะครับ มีทั้งหมดแค่อย่างละ ยี่สิบ ชุดนะครับ ความยาว หก ฟุต หก นะครับ มี สอง weight เหมือนเดิมนะครับ แปดสิบเจ็ด กับ สิบ ยี่สิบ นะครับ คัน แปดสิบเจ็ด นะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น หกถึงสิบเจ็ด กรัมนะครับ เป็นคัน สอง ท่อน ดีไซน์สวยๆ เด้งๆ ดีดๆ ครับ ส่วนคัน สิบ ยี่สิบ นะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น สิบถึงยี่สิบสี่ กรัมนะ มี หก ฟุต หก กับ เจ็ด ฟุตเหมือนกันนะครับ ก็ใครสนใจชุดไหน รีบๆจัดด่วนๆนะครับ มีแค่ ยี่สิบ ชุดเท่านั้น ราคาตามนี้เลยครับ ครบชุดรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงหน้าบ้านครับ ชุด หก ฟุต หก คู่รอกเบอร์ สองพัน จะเลือกเวท แปดสิบเจ็ด ก็ได้ หรือเวท สิบ ยี่สิบ ก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนชุด เจ็ด ฟุตครับ คู่รอกเบอร์ สามพัน นะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ครบชุดรวมส่งนะครับ ลดจาก สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดให้แบบจุกๆเลย สวยๆเลยชุดนี้ ผมบอกได้เลยว่าแค่ออปชั่นมันก็เกินราคาแล้วนะครับ มีแค่ขนาดละ ยี่สิบ ชุดนะ สนใจทัก inbox ด่วนๆนะครับผม รายละเอียดเดี๋ยวผมเขียนเอาไว้แล้วกันนะ มันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ